สวัสดีค่ะ พบกับเรื่องหลอนตอนตีสามนะคะ เรื่องที่แอดมินจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นประสบการณ์จากชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะ ที่เจอดีเข้าขณะที่เดินทางกลับบ้าน เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีครับ พอดีผมมีเรื่องมาเล่า เป็นเหตุการณ์ช่วงเดินทางกลับบ้าน เจอกับตัวเอง ปกติผมเป็นคนที่เชื่อเรื่องวิญญาณ เรื่องเวียนว่ายตายเกิด อาจเป็นเพราะว่าผมเข้าวัดทำบุญบ่อย แต่ผมเป็นคนที่ไม่กลัวผี ถ้าถามว่าเคยเจอไหม ก็ตอบได้เลยว่าเคยเจอ ล่าสุดเจอจังๆ วันกลับบ้านต่างจังหวัดช่วงเทศกาลปีใหม่ วันนั้นผมเดินทางออกจากกรุงเทพประมาณบ่ายสองโมง เดินทางคนเดียว ด้วยระยะทาง ห้าร้อย กว่ากิโลเมตร ใช้เวลาขับรถประมาณ แปด ชั่วโมง ถึงบ้านก็ประมาณสี่ทุ่ม แต่เหตุการณ์มันมาเกิดก่อนถึงหมู่บ้านที่ผมอยู่ ช่วงประมาณเกือบสี่ทุ่ม ผมเดินทางถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านผมเพียง สี่ กิโลเมตร เมื่อมาถึงโค้งโค้งหนึ่ง ซึ่งเป็นโค้งทางออกของหมู่บ้าน ลักษณะคือโค้งขวาแล้วก็โค้งซ้าย ไฟทางไม่มี ซ้ายมือจะเป็นต้นจามจุรีขนาดใหญ่ ถัดไปเป็นสระน้ำของหมู่บ้าน ลองนึกภาพดูนะ สองข้างทางไม่มีไฟ มืดไปหมด มีรถผมคันเดียว บ้านคนแถวนั้นก็ปิดไฟนอนกันหมดแล้ว พอผมขับรถจะเข้าโค้ง หางตาซ้ายผมสังเกตเห็นอะไรแวบๆข้างรถฝั่งซ้าย ผมก็เลยตัดสินใจหันไปดู ขณะที่มือสองข้างบังคับพวงมาลัยเข้าโค้งขวา แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็ทำให้ผมตกใจสุดขีด ผมเห็นร่างขนาดใหญ่สีดำ ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เพราะร่างนั้นสูงเกือบเท่าหลังคารถผมเลย มันวิ่งอยู่ข้างรถ วิ่งแข่งกับรถ ไม่ได้วิ่งตามรถนะครับ มันวิ่งข้างๆรถเลย ผมตะโกนร้องเฮ้ยออกมาสุดเสียง ตัวผมชาไปหมด ขนลุกไปทั้งตัว ตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูก ยังดีที่มีสติคุมรถไม่ให้เลยโค้งได้ ตอนนั้นเข้าใจความรู้สึกของคนเห็นผีเลย ไม่มีหรอกครับที่จะมีสติท่องพุทโธ สติหลุดไปหมดแล้ว แต่พอผมขับผ่านโค้งนั้นมา ร่างนั้นก็หายไป พอได้สติกลับคืนก่อนจะเข้าโค้งอีกโค้ง ผมมองดูเข็มไมล์ ปรากฏว่ามันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมรีบลดคันเร่งลงทันที ตอนนั้นตัวชาหน้าชาไปหมด พอมาถึงบ้านผมพยายามทำตัวปกติ พ่อหาข้าวมาให้กิน ระหว่างนั่งกินข้าว ผมถามพ่อว่า ที่โค้งหมู่บ้านมีคนตายหรือเปล่าพ่อ หรือคนที่อยู่บ้านหลังนั้นก่อนถึงโค้งเขาตายหรือยัง พ่อก็ไม่รู้ แกน่าจะยังอยู่นะ ทำไมเหรอ ผมก็ได้แต่นิ่งเงียบไป หลังจากกินข้าวเสร็จ อาบน้ำ แล้วผมก็ขึ้นบ้านนอน พอรุ่งเช้าผมเลยลองถามแม่ดู แม่อาจจะรู้ แม่ก็บอกว่า โค้งนั้นคนเจอกันบ่อย บ้างก็เป็นตัวดำๆออกมาให้คนเห็น ออกมาไล่คนขับรถมอเตอร์ไซค์จนล้ม บ้างก็ออกมาเป็นแสงแวบๆ คนในหมู่บ้านเราเวลาผ่านทางนั้นเจอประจำ จนพากันกลัว ช่วงหลังสองทุ่มไปแล้วไม่ค่อยมีใครออกจากบ้านหรอก แต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าตกลงมันคือตัวอะไรกันแน่ บ้างก็ว่าเป็นผีกระสือ บ้างก็ว่าเป็นของไม่ดีที่คนเอาไปปล่อยทิ้งลงสระ ซึ่งของไม่ดีในที่นี้หมายถึงของขลังคุณไสยต่างๆ ที่คนไม่รักษาไม่ปฏิบัติแล้วเอาไปโยนทิ้ง ทุกวันนี้มันก็ยังค้างคาใจผมอยู่ว่าสิ่งที่ผมเจอในคืนนั้นคืออะไร ผมมีสติสัมปชัญญะทุกอย่างไม่ได้กลัวจนคิดไปเอง เพราะผมเป็นคนที่ไม่กลัวผี แต่ถ้าเจอก็ตกใจหลอนไปเหมือนกัน ล่าสุดแม่โทรมาเล่าให้ฟังว่ามีคนในหมู่บ้านนั้นเจออีก เป็นลุงคนขับที่แกขับมอเตอร์ไซค์กลับจากนาประมาณสองทุ่มกว่าๆ แกเห็นร่างใหญ่สีดำทะมึนยืนอยู่ข้างทาง ลุงก็เลยรีบขับไปตามคนในหมู่บ้านมาดู พอกลับมาดูอีกที มันก็หายไปแล้ว สรุปคือใครผ่านทางนั้นก็โดนกันหมด ถ้าเป็นผีก็ถือว่าเฮี้ยนมาก แต่ว่าไม่ใช่คนหรือสัตว์อย่างแน่นอน ขอยืนยันได้เลยว่าเรื่องที่พบเจอเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ไม่ได้ปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ หากชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เรื่องหลอนตอนตีสามด้วยนะคะ พบกับเรื่องหลอนตอนตีสามได้ใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ